กลัวคนเห็นไม่ใช่ไปเขียนที่สระว่ายน้ำไกลไป ปุ๊กไปเขียนป้ายน้ำจ้า ตอนนี้เปลี่ยนชุดอยู่ ตอนนี้เปลี่ยนชุดอยู่
ไม่ต้องเขียนชื่อนะครับไม่ต้องลงชื่อ หรือว่าเราเขียนถึงใครแหม
เห็นว่ามีคนเขียน
ของผมจริง
ให้ก็จะ
เราต้องบอกว่าทำไมป่ะครับ
อะไรนะครับ
ต้องบอกว่าทำไม
ก็บอกด้วยก็ดี
บอกด้วย
เห็นว่ามีคนเขียนเยอะ
ครับผม เราไม่เอาปากกามาด้วย ถ้าเกิดต้องเขียนนี่ทำไงอ่ะ
ไปเอาก็ได้ครับ
ไปเอาเปล่าคุณพูดเล่นนั่งได้
ว่าคิดว่ามีคนเขียนเยอะ
ต้องไปแล้วไปตามพวกนั้นมา
ไม่มีหรอก พี่พี่เขียนตัวเอง
เจ็ด
คุณเล่น
ครับ
ผู้ใหญ่ค่ะพี่หลัง
เจ็ดแปดเก้าสิบ
พี่หลังเขียนตัวเอง
บ้าใครไปเขียนตัวเอง ใครไปเขียนตัวเอง
พี่ถังไง
โอ้
นี่เขาจดอะไรของเขาใช่ปะ
ไม่ครับเขียนเนื้อเพลงครับ
พี่หงอยู่
จำ
ยังจับไม่ได้อีกเหรอ
จำได้ครับ
บอกว่า
จำได้แล้วครับจะจดแบบให้
เขาบอกให้ มาแล้ว
ใช่มันต้องแบบเขียนแล้ว
ให้มันแบบว่าแบบให้มันจำแบบหนักๆไปเลย
อ๋อพี่โมมันคนละเวย์คนละทาง
นี่นี่
คนละแบบ
หายไปไหนอีกหกคน
ฮะ
หนึ่งสอง